บ โชว์ไดเวอร์ครับ โอเค หมุนขวาปะทะหมุนซ้าย โอเค ใครชนะจะได้สิทธิ์เลือกชิ้นส่วนเป็นคนต่อไปนะคะ เอาละค่ะ พร้อมแล้ว ฟังสัญญาณ Ready set 3 2 1 go shoot เอาละครับ ลูกนี้นะครับไดนาไมต์ของฝั่งน้องไอคิวนะส่วนแวนนิตเป็นของฝั่งน้องบีเบอร์ค่ะ เกือบละเกือบละเกือบเรียกชื่อผิดอีกนะ
น้องกระจิว
น้องบีเบอร์กำหมัดแน่นเลยนะครับหลังจากที่ชูเสร็จนะคะเอาละครับตอนนี้นะครับทั้งสองตัวนะครับ ซึ่งมี skill ในการดูดแรงเหวี่ยงกันนั่นเองนะเรียกได้ว่าตัวแวนดิตนะครับความพิเศษของเขาก็คือมียางตรงบริเวณรอบของเขานะคะส่วนตัวไดนาไมต์นะครับกลมเกลี้ยงเกลี้ยงเกลานั่นเองเอาละครับจะเป็นอย่างไรจะเป็นคะแนนแรกของใครระหว่างน้อง IQ หรือจะเป็นอึบอึบโอเค1คะแนน IQ ลูกที่2ค่ะ โชเบ โชไดรเวอร์ค่ะ ขวาขวาค่ะ ปรับไหมครับ ปรับนะครับ วาคิลลี่นะครับ วาคิลลี่ปะทะกับเวิลด์สปริงกันค่ะเรียกได้ว่านะครับวันนี้นะครับนอกจากเบเบดแล้วเรามีสินค้านะครับ จัดรายการราคาพิเศษนะกับซอยวายศึกจักรกลไดโนเสาร์ถล่มโลกค่ะ วันนี้ลดสูงสุด 30%ด้วยกันค่ะ โอเค พร้อมค่ะ ลูกที่ 2 สกอร์1-0 คะแนน โอเค พร้อมนะคะกับเบเบดลูกที่ 2 ฟังสัญญาณ Ready set 3 2 1 go shoot เอาละค่ะลูกที่ 2 นี้นะครับจะเป็นคะแนนเสมอหรือเปล่า หรือว่าจะเป็นคะแนนที่ 2 ของน้อง IQ ค่ะเรียกได้ว่าตอนนี้โอ้โห ผมเป็นประกายเลยนะคะ เป็นเหงื่อ <laughs> กรรมการนภาก็เริ่มเป็นเกาหลีแล้วนะคะ เอาละค่ะยังไงโฉบไปโฉบมาแซะไปแซะมาค่ะโอ้โหโฉบกระชากหัว และยังไง2คะแนนค่ะ ลูกที่ 3 หมายเลข 3 โชว์เบเบค่ะอย่าเพิ่งใส่หรอกโชว์เบโชว์ไดรเวอร์ระหว่างวินนะครับวินปะทะกับลอค่ะ
สวย
สวย Ready set 3 2 1 go โดนมือพัตเตอร์ใช่ไหมนะอันนี้ 1S หรือเปล่าคะ
1S ครับ
เอาละตัวนี้จะเป็นคะแนนสุดท้ายหรือจะเป็นคะแนนตีตื้นค่ะเรียกได้ว่าตอนนี้นะครับตัวรอนะครับเริ่มอ่อนกำลังลงแล้วนะครับจะเป็นอย่างไรจะกดได้หรือเปล่านะครับเอาละค่ะอ่อนเปรี้ยเพลียแรงค่ะที่สองได้แก่น้องไอคิวปรบมือ เอาละ